สวัสดีค่ะ อยู่ในช่อง YouTube หนูนาพาไปดูค่ะ หนูนาเอาข้าวมาให้หมานะคะ ให้น้องหมาเนาะ น้องหมาแม่ลูกนะคะ ก็อันนี้จะให้น้ำไว้ ให้น้ำไว้เฉยๆนะคะ เป็นยังไงให้น้ำข้าว เป็นน้องหมาแม่ลูกค่ะ นี่ให้ข้าวไว้นะคะ เป็นข้าวเหลือจากการกินเนาะ จากการกินของพวกเรา นี่นะคะ ให้ไว้ก่อนนะคะ นี่ ลูก3ตัว ไม่รู้ลูกจะได้กินหรือเปล่านะคะ ให้ไว้ก่อนเนาะ นี่นะคะ เอาไว้ให้เขา เดี๋ยวยังมีต่อนะคะ ยังมีต่ออีก เดี๋ยวเราจะไปต่อค่ะ ไปต่ออีกที่นึงนะคะ เอาน้ำมาให้ด้วยนะคะ ใส่กระมังไว้ให้ น้องหมามาแล้วนี่ไหนลูกอยู่ไหน มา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 เร็ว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  เห็น4ตัวนะคะ แต่ไม่เห็นลูกเขาเนาะ มาอีเท้าพี่เท้า อีเท้าแบงค์ให้น้องกินน้ำมา นู่นตัวหนึ่งวิ่งกลับไปทางโน้น ลูกเล็กเขาไม่อยู่นะคะ เดี๋ยวรอให้ลูกเล็กเข้ามาก่อนเนาะ ลูกเล็กเขา3ตัว <laughs> คว่ำแล้ว คว่ำแล้วลูกเล็กไม่ได้กินเลยลูกเอากินซะกินซะเดี๋ยวแม่เอาให้ใหม่ อันนี้ก็เป็นหมาหนุ่มนะคะ มีประมาณ3ตัวเนาะ เดี๋ยวเรารีบเอาไปให้แม่ลูก5ตัวนั้นก่อนนะคะ ลูก5ตัวแม่อีก1น้องดำเนาะ แล้วเราก็เดินมาได้ระยะหนึ่งแล้วนะคะ ไปเจอน้องดำ น้องดำกับลูก5ตัว นอนอยู่ที่กองหินกองท่อนะคะ นอนอยู่ที่กองท่อโน้น มามามาเร็วๆนาดำมาลูกมา แม่เขาตัวดำแล้วก็ลูก5ตัวดำ1ตัวแดง4ตัว บักนาดำมามาบักลามานาดำมาลูกมา มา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  มามาบักนาดำลูกมา โอ้ยหนูนาชอบตัวนี้ตัวที่สุดนะคะไอ้จอยไอ้จอยมาลูกมาจอยจอยมา มามาแม่เอาเขามาให้กินแล้วไอ้หน้าเป็นแผล ไอ้หน้าเป็นแผลตัวผู้นะคะ กับไอ้หน้าดำเป็นผู้ตัวผู้นอกนั้นเป็นตัวเมียหมดเลย ว้ายแม่หนูนามาแล้วลูกมา มา มาเร็วเร็วเร็วมาให้ครบนู่นตัวนู้นเมื่อวานไม่ได้กินเลยนี่อยู่กับแม่ดำนุ่น แม่ดำอยู่ที่ไหนแม่ดำมามาแม่ดำมา แม่ดำมาลูกมาเร็ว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 มาเร็ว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 โอ้ย เอาเจอยังไม่ครบนะคะ แม่เขายังไม่คุ้นหนูนานะคะ น้องดำน้องดำกับลูกๆลูกๆก็ ตัวคุ้นตัวไม่คุ้นมามา มี4ตัวไอ้ดำไปไหนเนาะ อันนี้น้ำ กินน้ำในถังนี้นะลูกนะ ตัวนั้นเหมือนนมเปรี้ยวมากเลยนะคะตัวนู้นหน้าเหมือนนมเปรี้ยวเลย ตัวนู้นนะคะที่เหมือนนมเปรี้ยวนะคะนู่น ตัวนี้ก็น่ารักนะคะไอ้หน้าดำๆนี่มันน่ารัก ไปเรียกเพื่อนมา กินข้าวกับแม่หนูนาเด้อ อย่าแย่งกันนะ กินด้วยกันนะคะ เอาลูกเอา มากินเด้อจ้ะ เอากินในกระมังไม่เป็น เอาแย่งกัน เอา นาดำกินอยู่ได้กระมังอะลูก หน้าเหมือนนมเปรี้ยวตัวนั้นหน้าเหมือนนมเปรี้ยวนะคะ ตัวที่กินอยู่ในนั้นหน้าเหมือนนมเปรี้ยว ตัวนี้ซน กินลูกกิน เทให้แม่เทให้อีกอ่ะ เอาแม่เทให้อีก เอากินลูกกินกิน ตัวนี้หัวเป็นแผลตัวนี้หัวเป็นแผลตัวนี้แดงหอม ตัวนี้เหมือนนมเปรี้ยวนี่ตัวนี้เหมือนนมเปรี้ยวนี่นะตัวซ่าเหมือนนมเปรี้ยวอันนี้ดำอันนี้คุ้นหนูนะ กินลงไปกินกิน ใครไม่มาไม่ได้กินมาแม่ดำน้องดำมาลูกมาน้องดำ ลูกดำไปไหนเนาะลูกดำ กินลูกกินกินเหมือนนมเปรี้ยวหนึ่งตัวนะคะตัวนี้เหมือนนมเปรี้ยวนะคะตัวที่สามเนี่ย ตัวใกล้ๆไอ้หน้าดำนี่นะคะจะเหมือนนมเปรี้ยว พวกนี้ตัวแดงกินลูกกิน แม่มาแล้วหนูน้องดำมาแล้ว น้องดำก็น่าจะเป็นหมาที่ เป็นหมา ได้ลูกคอกแรกนะคะยังดูสาวอยู่นะคะ มาลูกมา ลูกเขา5ตัวนะคะหายไปตัวหนึ่งตัวสีดำ ตัวสีดำไม่เห็นนะคะตัวสีดำเหมือนเขาตัวใหญ่กว่า4ตัวนี้ นี่ปากลากินน้ำนี่ลูกมากินน้ำนี่เร็ว เอาไม่กินเฉยเลยเขาปล่อยให้ลูกเขากินนะคะ เขาก็ให้ลูกเขาลูกๆเขากิน เอ๊ะลูกดำเขาหายไปไหนเนาะ ลูกดำเขาไม่อยู่นะคะลูกดำตัวเมีย ใหญ่กว่า4ตัวนี้นะคะเขาจะตัวโตกว่า4ตัวนี้เพราะว่าเขากินเก่ง กินลูกลากินกินกิน กินลูกกิน นี่น้ำลูกน้ำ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 กินน้ำ ตัวนี้ตัวผู้ค่ะตัวหัวเป็นแผลนี่ตัวผู้ ตัวเอากินน้ำลูกเมื่อวานเขาก็ไปกินที่บ่อน้ำเนาะ บ่อน้ำฝนตกนะคะโอ้ยวันนี้กินในถังไปแล้วลูก เก่งจังเลย กินไปแล้วกินไปแล้วโอ้เก่งเก่งลูกเก่ง ดำนาดำไปน้ำแม่ปะลูก นาดำไปน้ำแม่ปะ ถูกที่เล็มถังอยู่นะคะ เหมือนนมเปรี้ยวเนาะเหมือนนมเปรี้ยวตัวหนึ่ง แม่เขาไม่มาเลยแม่เขามาแต่แม่เขาไม่กล้ากินเนาะ แล้วลูกเขาก็หายไปตัวหนึ่ง เหลือตัวผู้2ตัวตัวเมีย2ตัว เหลือน้องดำตัวเมียหายไปแม่เขาก็ไม่กล้ามากิน กินลูกหลานเดี๋ยวแม่หนูน่าเอามาให้กินอีกเด้อลูกเด้อเอาเล่มเล่มเล่ม โอเคมาหาแม่หนูนามาลูกมา เร็วๆหาแม่หนูนาเร็ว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  เมื่อวานเขาจะกินน้ำในกระมังนี้ไม่เป็นนะเขาไปกินที่บ่อ ไปกินที่เป็นบ่อเนาะ อย่ากัดกันลูกอย่ากัดกัน ไอ้น้องดำหายนะคะ น้องดำตัวเมียโตกว่าเพื่อนนะคะหาย แม่เขาก็ไม่มากิน มาแต่ไม่มากินเนาะ ไปละนุ่นที่เหมือนหน้าเหมือนนมเปรี้ยวมากเลยนุ่นนวดผ่าหน้าก็ย่นเหมือนกันนุ่น โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ เอาข้าวเหลือกิน เศษข้าวเนาะมาให้น้องหมานะคะเมื่อวานเอาบะจ่างมา บะจ่าง8ก้อนนะคะ วันนี้ก็เอาข้าวเหลือข้าวที่เรากินเหลือกินเศษมาไอ้นี่ตัวแดงน่าสงสารพร้อม ตัวแดงๆ ตัวนู้นตัวที่หน้าเหมือนนมเปรี้ยวเนี่ยไม่มากินเมื่อวานนี้ นี่ไม่ได้มากินเลยหน้าก็ย่นเหมือนกัน ตัวนู้นนะคะตัวเมียหน้าเหมือนนมเปรี้ยวไม่มากินพร้อมกระลองนะคะเอาไปแล้วบาดนี้เอาไปหาแม่บาดนี้ ไปหาแม่เด้อลูกหลาเด้อไปสเพสตาเด้อ รักษาชีวิตให้รอดปลอดภัยเลยลูกเด้อ ขอบคุณที่รับชมช่องหนูนาพาไปดูจ้ามาให้ข้าวน้องหมานะคะสงสารเนาะ แม่เขาคือน้องดำ มีลูก5ตัว เอา บักอายนี่กินเก้งแท้เล่ม ไปแล้วค่ะอิ่มแล้วไปแล้ว นะคะอิ่มแล้วก็ไปกัน ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ อยู่ในช่อง YouTube ของหนูนาพาไปดูนะคะช่อง YouTube สายลุงพลเนาะแต่ว่าตอนนี้หนูนาอยู่ที่มาเลเซีย ก็เป็นสภาพฝนตกนะคะ ฝนตกก็มีน้ำขังน้องหมาก็จะมากินน้ำที่นี่นะคะ กินน้ำที่นี่แล้วเขาก็อาศัยอยู่ในบริเวณกอหญ้า ทุ่งหญ้าตรงนี้นะคะเพราะว่า เวลาเรามาหาเขาเขาก็จะวิ่งออกมาจากกอหญ้าเนาะ หนูนาเจอเขาครั้งแรกนะคะก็ในกอหญ้านี้เหมือนกัน มาเจอ 2-3 วันแล้วนะคะเขาเริ่มคุ้นแล้ว เมื่อเช้าเขาก็นอนรอ นอนเล่นอยู่ที่กองท่อนะคะ ทางโน้น บางทีเขาก็อยู่ทางนี้นะคะ อยู่ไปทั่ว เอาหมดแล้วลูกลาหมดแล้วอีแม่สิเมื่อแล้วเด้อบัดนี้เด้อ เดี๋ยวสมาให้กินไม่เด้อ ตัวเมียนะคะ ที่หน้าตาเหมือนนมเปรี้ยวกำลังมา มาลูกลามาเร็ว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  นี่หน้าตาเหมือนนมเปรี้ยวค่ะย่นก็ย่นเหมือนกัน นะคะคล้ายนมเปรี้ยวมากเมื่อวานไม่มากินเลยนี่ตัวเนี้ย เนี่ยตัวที่เหมือนนมเปรี้ยวนี่ไม่มากินเลยเมื่อวานหมดแล้วลูกลาหมดแล้วนี่ แต่เขาเป็นตัวเมียเนาะ เหมือนนมเปรี้ยวมาก คิดถึงนมเปรี้ยวมากเลย แม่จะไปหาซื้ออาหารเม็ดมาเทไว้ให้นะ อ่ะ เอ้ยนี่เหมือนนมเปรี้ยวมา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  อ่ะ เท่ากันกับนมเปรี้ยวตอนที่ส่งไปลพบุรีนะคะ เท่ากันเลย สวัสดีค่ะ